สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะมาโชว์อะไรค่ะ นี่ค่ะ กล้วยตากนะคะ อันนี้เป็นกล้วยตากที่นำทำเองค่ะนำจะทำเองนะคะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนำจะได้ประมาณ1หวีหรือ2หวีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนำจะทานไม่ทันนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำต่อเนื่องมาก็นับเป็นสัปดาห์ที่3หรือที่4แล้วนะคะ คราวนี้การทำกล้วยตากไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ ก็คือเอากล้วยที่สุกๆแล้วที่เราทานไม่ทันนั่นแหละค่ะ มาตากแดดนะคะ อันนี้วันนี้จะประมาณแดดที่5นะคะ แดดที่5ที่6แล้ว และสถานที่ตากของนำ นี่เลยค่ะ บนหลังคาของคุณลูกชายนะคะ บนเจ้าคุณลูกชายของนั้นนั่นเองค่ะ คุณลูกชายนี่ได้ประโยชน์มาก รักเขามากเลยค่ะ กล้วยตากนะคะ การตากแดดของนำเนี่ยนำจะตากอย่างเนี้ยนำสอน private กลับมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เที่ยง 10 โมง บางวันเช้าหน่อยก็ 10 โมง บางวันถ้าสายนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณเที่ยงนะคะนำก็จะมาตากกล้วยตากเนี่ยค่ะ บน คุณลูกชายของนำนะคะ ถึงประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่านำจะมี private ต่อตอนเย็นนำจะมีสอนนำจะมีคลาสโยคะต่อตอนเย็นแบบนี้ค่ะ คือวันใน1วันเนี่ยนำจะได้ แดดประมาณเลยนะคะ 4 หรือ 5 ชั่วโมงของกล้วยนำนะคะนำก็เลยต้องตากเขาหลายแดดหน่อยนะคะ ประมาณ 5 6 หรือ 7 แดดก็คือ 7 วันนะคะ ซึ่งพอตากเสร็จในของทุกวันเนี่ย รีบเก็บแช่ตู้เย็น แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็คือเอาออกมาจากตู้เย็นเพื่อมาตากใหม่ในของแต่ละวันนะคะนำจะตากจนนี่ค่ะ นี่คือสีที่เป็นความธรรมชาติของเขาเองเลยนะคะ เขาจะสีเข้มขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลย เข้มขึ้นมาเองเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะคะ แล้วเวลาดมนี่คือจะหอมมาก ตอนนี้ค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแดดที่ประมาณที่5แล้วค่ะ วันที่5แล้วนะคะนำก็คิดว่านำจะตากประมาณ8วัน คิดว่านะคะ คือต้องการให้สีเข้มกว่านี้มากๆ คราวนี้พอเสร็จแล้ววันสุดท้ายของการทำเนี่ยนำเอามานึ่งก่อนด้วยนะคะ ก่อนที่จะทานเป็นการฆ่าเชื้อโรคทั้งหมดก่อน เพราะไหนๆก็โดนความร้อนผ่านมาแล้ว ก็จะมานึ่งก่อนที่จะทานอีกทีอยู่ดีเนาะ อร่อยมากค่ะ คือวันหนึ่งนำก็ถ้านำทานเยอะนำจะทานก่อนเที่ยงนะคะ สามารถนำก็จะพกไปวันไหนสอนนำก็จะพกไปทาน ถ้าไม่พกมันพกอะไรไปทานก็จะกินกล้วยก็จะได้น้ำตาล จะเป็นการคิดก็แค่คิดนะคะ ว่าจะเป็นการลดน้ำตาลเลย แต่อันเนี้ยนะคะ ก็ ส่วนใหญ่จะไม่เหลือถึงนำนะคะ คนที่บ้านเด็กที่บ้านสาวที่บ้านเนี้ยจะทานก็คือจะชอบกล้วยตากกันนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้ถึงกรรมวิธีการมาของกล้วยตากว่าเราทำมาอย่างไรนะคะ มันก็คือแบบเห็นถึงการมาการเป็นการทำนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลากินเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์จากเขาเต็มๆจริงๆนะคะ กล้วยตากค่ะเป็นอะไรที่ทำง่ายแล้วก็สามารถทำได้บ่อยกินได้ก็บ่อยๆนะคะ แต่ก็เลือกเวลากินถึงแม้จะเป็นน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลจากผลไม้นะคะ ก็คือฟรุกโตสอยู่ดีนะคะ เป็นน้ำตาลที่มาจากผลไม้ยังไงก็ มีประโยชน์กว่าสารเคมีเยอะนะคะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากเจ้ากล้วยด้วยนะคะ กล้วยนี่กินได้ตั้งแต่ดิบยันสุกเยอะมากๆเลย กล้วยก็ยังสามารถกินได้อยู่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องดีค่ะ เดี๋ยวแดดร้อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนำรีบไปตากน้องก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือมาโชว์กล้วยตากวันนี้ประมาณ 5 แดด วันที่ 5 ที่ 6 แล้วค่ะ ก็ยังต้องตากต่อเพราะว่านำยังต้องการสีเข้มมากกว่านี้อยู่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าได้เป็นกล้วยตากพร้อมทานเนี่ยเดี๋ยวนำจะหลังจากนึ่งนะคะนำจะลองมาอัดคลิปทีหนึ่งว่าสีหรือความแตกต่างเขาเป็นยังไงนะคะ bye bye ค่ะ มาทำกล้วยตากทานกันเองนะคะ